สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ อ่าลุงศักดิ์ก็ สามเขาแล้วก็สิ ไปหาหน่อไม้นะครับหาหน่อไม้พู้นละอยู่ทาง อ่าภูสานะครับข้างล่างเป็นห้วย นะครับก็สิได้ไปหาหน่อไม้มาแกงกินสวยก่อนนะครับ ไปไปหาหน่อไม้กันไปลักกี้ไปไหม มา มาเร็ว มา โอ้มาหาเบิ่งหน่อไม้อีกก็พี่น้องโอ้มีอยู่มีอยู่นี่นี่กอหนึ่งนี่หน่อหนึ่ง โอ้ทางในคืออยู่ในเถอะเนาะเอาได้บ่เนาะโอ้นั่นคืออยู่ในใน เดี๋ยวสิหายางออกมาทางนี้ครับ โอ้นี่ดีนี่ดีนี่หน่อหนึ่งหน่อหนึ่ง หน่อไม้กิมซุงพี่น้องหน่อไม้กิมซุง เดี๋ยวเสียมาสับเอา อืมนี่ละนี่ละหน่อหนึ่งเอาเลย หน่อไม้กิมซุงโอ้มาอยู่ในอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือดึงออก โอ้อยู่ในในพี่น้องอยู่ในนอนนี่ไหมเอายากยาก โอ้ เอาบอก เอาบอกเลย เงยเอาด้ามทางด้ามทาง ด้ามทางออก โอ้เอายากเอายากพี่น้องโอ้นอนนี่ขึ้นอยู่ในแท้มันแน่นจริงๆเลยนี่ไหม ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ได้แล้วได้แล้ว อืมนอนโอ้สองนอคุยทำไมมัน เออซับนอต่อกันมาอีกด้วย ไหนด้วย นอต่อกันนะเออเสียมแท่งๆลงให้ เดี๋ยวเออเอามา ซับมา นี่ เอาละโอ้ได้แล้วได้แล้ว ตะนองงามๆตะนองใหญ่ๆหมกๆ เห็นแล้วพี่น้อง อืม เอาเดี๋ยว เอามือข้างนี้นะ มือข้างไหนได้ไปซับอีกป่ะ เอามือข้างนี้ มันสั่นพอดมันสั่น เอาแนวหนึ่ง จึ๊ก ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว หน่อใหญ่ๆเลย หน่อใหญ่ๆ คุณก็มีอยู่ตัวสัน ไปไปหาของมาอีกบัด อ้าวลักกี้ก็มานำ เอ <laughs> หาหน่อไม้ปะเอา กินหน่อไม้ปะนี่ กินหน่อไม้ปะลักกี้ กินมาหน่อไม้กินเป็นปะนี่ ได้หลายได้หลายน้อยแล้วพี่น้องบัดเก็บใส่คู่กัน หลายเดี๋ยวไปหาหมูเติมอีก จักหน่อย เดี๋ยวไปหาเบิ่งกอไม้กันเอากอนี่ อันนี้ก็ได้หลายน้อยหน่อไม้กิมซุ่งเด้อพี่น้องนี่ ขาวๆอวบๆเออ ไปไปหาหมองไม้อีกเฮา ไปนี่พี่น้องกอหนึ่งยางลงมาเบิ่งกันนะมีบ่ มีไหมโอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่ โอ้มีอยู่มีอยู่ สองหน่อเลยครับ หน่อไม้สองหน่อเลย หน่อใหญ่ๆเลยใช่ไหมลักกี้ อ่าหน่อใหญ่ๆเลยครับนี่ลักกี้จัดการหักเลย หักเลยลักกี้ หักเลย นะครับอยู่ใกล้ๆห้วยนะครับ อยู่กับห้วยนะครับมีอยู่สามหน่อนะครับ มีอยู่สามหน่อ อืม อ่ะเสียบมาสับเอาเลย อืม หน่อนี้ยาวไม่ต้องเอา เอาหน่อหน่อนี้หน่อนี้ สองหน่อนี้ อืม หน่อนี้ก็เอาเหรอ เออ ไปหาของไม้ต่อพี่น้องบัด อืมของนี่สงสัยบ่มี ไปหาเบิ่งของไม้อยู่ใกล้ๆห้วยพี่น้อง ยังเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง ลักกี้ข้ามไปไหมลักกี้ข้ามไปเลย ข้ามไปไปข้ามไปเลย ได้เติมกันอยู่พี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้อ๋ออันนี้ก็หน่อยาว อันนึงหน่อไม้ไผ่เลี้ยง อันนึงหน่อไม้กิมจูนะครับข้างล่างหน่อไม้กิมจู อ่าอันนี้อยู่ข้างบนเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับ ฮะได้พอแกงอยู่ดอกครับ ขึ้นจากซ้ำเขาเมื่อยๆกะสิไปแกงหน่อไม้กินสวยนะครับ ไปไปแกงหน่อไม้กินนะครับพี่น้องบ้านนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อครับเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ลุงศักดิ์ก็ เดี๋ยวน้องใหม่ไปแกงก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปะแกงหน่อไม้กันพี่น้องบ้านนี้